ร้อยมุกพันห้า
เจ้าชายวงการ commentator ครับท่านผู้ชมครับนายสมผลปิยพงศ์สิริครับ
สวัสดีครับคุณชาย
วันนี้ชายดีใจมากเพราะว่าเป็นคนชอบทานปลาดีใจที่ปลาช่อนมาเจอกับปลาทูแม่กอง
สิงห์บุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เก่งนะคะเพราะเขาเอาปลาเนี่ยมาทำเป็นเค้กได้
เค้กปลาช่อน
เค้กปลาช่อน
มีคนถามว่าเอาแล้วเค้กปลาช่อนมันไม่คาวเหรอ
คาวไหม
จริงๆแล้วไม่คาวฮะเพราะว่ามันไม่ใช่วัวไม่คาวฮะเพราะว่ามันไม่ใช่วัว
ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีปลาทั้งสองจังหวัดเลยนะครับปลาช่อนกับปลาทูนะฮะส่วนสิงห์บุรีนี่ก็เป็นลูกหลานของค้างคาวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ค้างคาวเป็นบรรพบุรุษของปลาเลยนะ
อะไร
ค้างคาวแม่ไก่ไก่แก่แม่ปลาช่อน
โอ้ เทียบมาแต่ตัวยางแล้ว
เป็นแล้วแถมอีกยังเป็นแม่ของลานะ ค้างคาวแม่ไก่ไก่แก่แม่ปลาช่อนปลาช่อนแม่ลา จะถามเลยว่าลากับม้าใครวิ่งเร็วกว่ากัน
ใครอ่ะ
ลาสิ
ทำไมอ่ะฮะ
อ้าวลาไปก่อนลาไปก่อน
โอ้ได้ความรู้มากเลยได้ความรู้มากเลย
ยังไม่จบครับป๋ายังไม่จบครับลาทีสมจิตไม่คุยกับแล้ว
เอาเถอะเอาเถอะ
โอเค
มา
ถึงช่วงเวลาของเงาเสียงครับ
ใช่พบแล้วนะครับเอกราช สุวรรณภูมิ โอเคโอ้โหวันนี้มานี่จัดเต็มเลย ดูมีสง่าราศีมาก
โอ้โหนี่คุณอย่างนี้เลย
อันนี้ได้มาจากบุญถาวรเลย
ไม่ใช่กระเบื้องครับ
ล้อมาจากห้องน้ำก็เลย
ครับอันนี้ล้อมาจากห้องน้ำ
ห้องน้ำ
แปลงกายได้
ฮะเหมือนแปลง
กายได้
โอ้โหวันนี้มาเป็นต้นฉบับแล้วนะกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งเดี๋ยวต้องมีเพลงนี้ไหมเนี่ย
มีแน่นอนครับ
ต้องมีนะ
มีเพลงหนึ่งลงทุน5 บาท
ประกาศแห่งเตอดและเต็งอะไร
ลงทุนอะไร5 บาท
ตกลงมันยังไงร้องไง
ลงทุน5 บาทตัดขาดความรักสอง
อ๋อตัดขาด
จดหมายในซองเน่าเน่า
ส่งจดหมายลงทุน5 บาท
สแตม2 บาทฮะปากกาบาทหนึ่ง
นี่ลงทุน5 บาทเขียนจดหมายไปเลิก ไม่กล้าจะโทรศัพท์เดี๋ยวได้ยินเสียงแล้วโทรศัพท์หยอดบาทเดียวนะ
ที่พูดนี่เรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงของชีวิต
เขียนใช่ไหมครับ
ชีวิตพี่เลย
ครับไม่เป็นไรพี่ผมเข้าใจ พี่ผมเข้าใจพี่เข้าใจ
เวลานี้ไม่ทันใจใช้ช็อต
ผมเข้าใจพี่ผม
ถ้านึกอะไรไม่ทันให้ดึงไปก่อน
ให้ดึง
จังหวะ
ใช้ตลกเสียงเอา
ตกท่าทางและสังขารตกท่าทางและสังขาร ไว้ดูนี่ รู้ไปหมดเลย
ร้อยมุกพันห้า